นะครับกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเตรียมเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงกรณีละเลยการบังคับใช้กฎหมายกองทุนการออมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะส่งผลกระทบต่อประชาชนเสียโอกาสจากการได้รับบำนาญชราภาพครับ เครือข่ายแรงงานนอกระบบแห่งชาติยื่นหนังสือร้องเรียนต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติให้ตรวจสอบรัฐบาลกรณีละเลยการบังคับใช้กฎหมายกองทุนการออมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื่องจากกฎหมายดังกล่าวมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อสร้างหลักประกันรายได้ยามชราให้กับประชาชนและแรงงานนอกระบบกว่า ยี่สิบ ล้านคนที่ยังไม่อยู่ในระบบบำเหน็จบำนาญ กฎหมายกำหนดเปิดรับสมัครสมาชิกกองทุนอายุ สิบห้า ปีถึง หกสิบ ปีนะครับในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ดำเนินการโดยกระทรวงการคลังอ้างว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงกฎหมายแต่เครือข่ายแรงงานนอกระบบเห็นว่าทำให้ประชาชนเสียโอกาสและถูกละเมิดสิทธิในการได้รับบำนาญตลอดชีพจึงขอให้กรรมการสิทธิมนุษยชนตรวจสอบและพิจารณาฟ้องร้องการทำหน้าที่ของนายกิติรัตน์ ณ ระนองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและส่วนที่เกี่ยวข้องที่ไม่สามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้ตามกรอบเวลาที่กำหนด ทางนี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติตั้งคณะทำงานพิเศษติดตามเรื่องนี้พร้อมทำหนังสือเพื่อขอคำชี้แจงและอาจเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงเพิ่มเติมเพื่อนำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายอย่างเร่งด่วนเพราะรัฐบาลจะปฏิเสธดำเนินการตามกฎหมายไม่ได้